สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมรับฟังนะครับ รายการแผนที่ชีวิตนะครับ ในการคลิปของผมอาจารย์หนุ่มสุรพงษ์เจล่าวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของแม่นะครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบสอง สิงหานะครับ วัน เฉลิมพรรษาเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์นะฮะ พระพันปีหลวง ซึ่งถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ วันแม่แห่งชาตินะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าวันที่ เราได้รำลึกนึกถึงพระคุณของแม่นะครับ พระคุณของแม่ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของแม่กับผมเนี่ย มันเยอะมันหลายเรื่องมากเลยนะครับ มันเยอะมากมายนะฮะ ก็ วันแม่ผมนะครับ เสียไป ตั้งแต่วันที่ สิบ เท่าไหร่นะ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ด้วยนะฮะ แม่ผมเสียไปตั้งแต่วันที่สิบ สิบเจ็ดมีนานะครับ สองห้าสี่เจ็ดนะครับ สองห้าสี่เจ็ด นะ สิบเจ็ดมีนาสองห้าสี่เจ็ดนั่นก็คือแม่ผม แกได้เสียชีวิตไป นะครับ แล้วก็ สิบสองสิงหาอ่ะสิบสองเมษายนนะครับ คุณพ่อก็เสีย นะครับ คุณพ่อก็เสียในปีเดียวกันนะฮะนี่พูดถึงในปีเดียวกันเลยนะฮะ วันนี้เราผมเลยจะมาพูดถึงเรื่องราวของแม่นะครับ วันนี้ทั้งวันนะคุณผู้ฟังนะครับ ผม ผมหาเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ที่อยากจะบอกเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับแม่ก็คือเพลง อ่า หยาดเหงื่อเพื่อแม่นะครับ เคยที่คิด นะครับ อยากจะทำทุกอย่างให้แม่ เพราะอะไร นะครับ เพราะแม่คือผู้ที่จะไม่รังเกียจเรา ไม่ว่าเราจะเกิดมาพิการ ตาบอดหูหนวกแขนขาขาด พ่อแม่ไม่เคยรังเกียจเรา พ่อแม่ไม่เคยที่จะ ไม่เคยที่จะ ปฏิเสธเรานะครับ ยังไงเราก็คือลูกคุณผู้ฟังนะครับ ยังไงเราก็คือลูก เพราะว่าอะไร ในก่อนที่ผมจะเกิดเนี่ยนะครับ แม่ไปหาหมอ เพราะแม่เป็นหัดเยอรมัน หมอบอกว่านะครับ อยากให้แม่เอาลูกออก เพราะว่า ถ้าลูกเกิดมา ถ้าปล่อยให้ลูกเกิดมาเนี่ย จะเป็นภาระของสังคม นะครับ เป็นภาระของสังคม เพราะว่าอะไร เพราะลูกพิการนะครับ เมื่อลูกเป็นคนพิการเนี่ยนะครับ โตขึ้นก็จะ ไม่มีใครดูแล รัฐบาลก็ต้องเสียงบประมาณในการมาดูแลเด็กคนนี้ นะครับ ก็เลย ก็เลย อยากให้แม่เนี่ย นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงเขาโตขึ้นมาเขาก็จะลำบาก นะเพราะว่าเขาเป็นคนพิการแล้วใครจะเลี้ยงเขาล่ะ พี่ชายพี่สาวโตขึ้นอ่าพี่ชายพี่พี่ชายพี่ขาว พี่ชายพี่สาวโตขึ้นก็จะต้องมี สามีภรรยา นะอ่า กันทุกคน แล้วผมจะอยู่ยังไง นะครับ อันนี้คือเรื่องราวคุณผู้ฟัง อันนี้คือเรื่องราว และแล้วผมก็มาได้คิด นะครับ เพราะว่าแม่แม่หรือยายเล่าให้ฟังแกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแกมองตากันกับพ่อแล้วแกก็บอกว่า แกจับมือกันบอกว่า ฉันไม่ฉันไม่ทำหรอกหมอ แม้แต่หมายังรักลูกของมันแต่ฉันเป็นคน ถึงลูกฉันจะเกิดมาพิการ ตาบอด หรือแขนขาขาดหรือว่าสมสมองไม่ดีเป็นเป็นเป็นปัญญาอ่อน นี่พูดถึงผมเนี่ยครับ แกก็บอกว่า แกจะเลี้ยงดู ยังไงแกก็จะสู้เพื่อลูกนะครับ แกก็ตัดสินใจที่จะเอาผมไว้ซึ่งแน่นอนเวลาตอนที่ผมเกิดมาก็ไม่มีญาติคนไหนที่จะรับได้ว่า ว่าว่าเราคือหลาน ญาติบางคนถึงขนาดว่าเอ้ยเรามีหลานเอ่อ ลูกพ่อแม่เนี้ยมีหลานแค่สองคนก็คือพี่สาวกับพี่ชาย ผมเนี่ยไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่ เพราะว่าเขารับไม่ได้ที่มีเรา เป็นคนพิการเกิดขึ้นมาในบ้านหลังนี้นะครับ แล้วด้วยความพิการของผมนั่นแหละครับก็ทำให้พ่อแม่นั้น ถูกตราหน้าจากบรรดาญาติญาติบางคนนะครับ ว่าเป็นกาลกินีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับมีลูกพิการก็เลยให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้แยกบ้าน นะครับ ปรากฏว่านะครับ ผมก็เพิ่งรู้เรื่องนี้แต่ประเด็นก็คือเราก็ยิ่งซาบซึ้งว่าพระคุณของแม่เนี่ย ยิ่งรู้ว่ามีคนรังเกียจลูกมันเท่าไหร่ยิ่งทุ่มเทความรักให้ นะครับ ยิ่งทำทุกอย่างเพื่อให้ผมเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาได้ นะครับ วันนี้ผมไปฟังอยู่เพลงหนึ่งมันกินใจมากนะครับ มันชื่อเพลงว่าอ่าชื่อเพลงของคุณเอกพลวงศ์ตการก็คือหยาดเหงื่อเพื่อแม่ นะครับที่ขึ้นต้นด้วยว่า อ่าลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พัก ผ่อน จิตใจ อาวรณ์ ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ได้เห็น แม่เหนื่อยมานาน อยู่กทม สานต่อเพื่อแม่ทุกสิ่ง อ๋อขอโทษฮะ อยู่กทม สานก่อเพื่อลูก <laughs> อยู่กทม สานก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ ได้เงินบาทใด บ่ต้องให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งเงินมาคอยรอ ให้พ่อ ให้แม่อะไรประมาณนี้ฮะก็ฟังแล้วมันซึ้งใจอะนะขอโทษทีเนื้อเขาอาจจะไม่ค่อยแม่นนะครับนะเพราะไม่ได้แกะ แล้วท่อนฮุกนี่ สะเทือนใจมากๆเขาบอกอะไรนะ ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจ ซื้อมาใช้หน่อย อาหารอร่อย ถูกปากแม่ยามใจ งานหนักงานเบา จ้างใครเขา อะไรประมาณนี้ นะครับ <sighs> คือฟังเพลงนี้แล้ว อยากจะส่งต่อไปถึงลูกทุกคนว่า แม่ ตอนที่ท้องคุณเนี่ย อดเปรี้ยวอดหวานอดมันอดเผ็ด นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ลูกในท้องเนี่ยกระทบกระเทือน เกิดมาแล้วนะครับก็ต้องอุ้มต้องโอสามเดือนแรกแม่ไม่ได้นอนเพราะอะไรลูกร้องตลอดเวลา นะครับ กว่าจะโตค่าเทอมค่าทุกอย่าง ด้วยความรักต้องส่งลูกให้เรียนให้สูงสูง สูงที่สุดสูงกว่าตัวเองเพื่อที่จะให้ไม่ให้ลูกลำบาก คุณผู้ฟังครับ นี่คือความรักที่แม่มีต่อเรา พรุ่งนี้ท่านใดที่ยังมีแม่นะครับ ก็ขอให้ ก็ขอให้ กราบเท้านะครับบูชาพระคุณแม่ อย่างอย่างอย่างดี นะครับ แต่ ท่านใดที่พ่อแม่เสียไปแล้วนะครับหรือคุณแม่เสียไปแล้ว ก็ต้องทำบุญนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะก็อยากจะบอกว่าใครอยากจะร่วมทำบุญกับอาจารย์ นะครับก็เรียนเชิญนะฮะอนุโมทนานะ เพราะอาจารย์เองก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปใส่บาตรนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าในตัวนะครับมีตังเหลืออยู่สามร้อยบาทนะฮะ ก็กะว่าเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวนะครับซื้อของที่จะใส่บาตรพรุ่งนี้นะฮะ ก็ ท่านใดที่อยากร่วมบุญกับอาจารย์อยากร่วมบุญทำบุญให้แม่ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปทำให้วันพรุ่งนี้นะ นะครับท่านใดที่ พ่อแม่ยังเขาเรียกว่าเสียไปแล้วนะฮะ อยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็เรียนเชิญครับ นะครับโอเค นะฮะ ดวงรายวันนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงเวลาตอนนี้ หนึ่งทุ่มกับอีกสิบหกนาทีนะฮะ ดูดวงรายวันของวันที่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับ สิบสอง สิงหามหาราชินี นะครับ เราจะเริ่มดูดวงกันแล้วนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีทั้งกี่ท่านเนี่ยนะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดเครื่องนี้ดีกว่านะฮะ
Voice over เปิดตัววิดีโอ สดสี่ผู้ชม
อ่ะสวัสดีทั้งสี่ผู้ชมนะฮะ สวัสดีด้วยนะครับ โอเค
Voice over ปิด Voice over เปิดตัววิดีโอ สดสี่ผู้ชม
อ่ะสวัสดีทั้งสี่ผู้ชมนะฮะ สวัสดีด้วยนะครับ โอเค
Voice over คลินูนิ่งคลินูนิ่งเคยเพียยันดาชันดีอยากดูเรื่องความรักครับ แต่สองครั้ง Voice over ปิด
โอเค นะครับ เราจะเริ่มกันแล้วนะครับคุณผู้ฟังฮะ ดวงรายวันของวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับ นะ ใครแชร์ ใครจะดูดวงแชร์กันออกไปก่อนนะครับ ใครไม่แชร์นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้บูชาครูนะ ดวงอาจจะไม่แม่นก็ได้นะ บอกให้ก่อนเนี่ยอาจารย์ดูให้ฟรี ขอแค่คุณแชร์ออกไปนะครับ มาดูไพ่ของคนวันจันทร์ครับ ไอ้คนวันอาทิตย์นะฮะ ดูคนวันอาทิตย์ก่อน คนวันอาทิตย์ได้ไพ่เดอะมูนนะ ช่วงนี้ต้องบอกว่ากิจการงานของคุณให้ระมัดระวัง นะครับ ระมัดระวังคนจะมาใส่ร้ายหรือปัญหา อันจะเกิดจากเขาเรียกว่าอะไรนะ การกลั่นแกล้งหรือว่าจะมีคนอิจฉาบ่อยนะครับ เพราะว่างานคุณเนี่ยมันเด่นเกินไป นะครับ เอ่อ ก็ให้ทำบุญเท่าหน่อยเนาะนะครับ ดีมากเลย การเงินนะครับ ก็ ถือว่าดีนะฮะ ได้ไพ่แปดเหรียญ การเงินถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็อยู่ยังอยู่ไม่นิ่ง ยังอยู่ในช่วงการหาอยู่นะครับ เดอะสตาร์นะครับ ก็ไพ่แห่งความรักนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้ คนที่มีคู่อาจารย์แนะนำว่าให้ไปทำบุญไปปล่อยปลาสักสิบเจ็ดตัว นะครับ จะได้เสริมดวงเสริมชะตานะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าช่วงนี้จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ที่ดีนะครับ รับโชครับลาภในชีวิตคู่ของคุณเองนะครับ แต่ว่านะฮะ ท่านที่ยังโสดช่วงนี้ก็ เรียกว่าเรื่องความรักก็ยังไม่ work เท่าไหร่นะฮะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ อืม ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งนะฮะ ไพ่การงานได้ไพ่สองไม้เท้านะครับ อ่าสามไม้เท้า ถือว่าช่วงนี้มีการต่อยอดในกิจการหรืองานที่คุณทำอยู่นะครับ ไปได้สวยเลยนะครับ เยี่ยมไปเลยนะฮะ ที่สำคัญที่สุดนะฮะ แต่ความเครียดมักจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้น คุณอย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมเงินไปนะ เพราะจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาทีหลังนะครับ ส่วนเรื่องของความรักในช่วงนี้คุณออกจะเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการสักหน่อยนะครับ จุกจิกกับคนในบ้านนะฮะ ระวังเขารำคาญนะคุณนะ นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดก็ช่วงนี้ก็ถือว่า จะได้เจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะฮะ <coughs> มา ไพ่ของวันอังคารนะครับ โอเคนะครับ ท่านที่ ไพ่ของคุณวันอังคารได้ไพ่สิบ ถ้วยหมายถึงอะไร หมายถึงช่วงนี้กิจการของคุณนั้นถือว่าไปได้สวยเลยนะฮะ ดีเยี่ยมเลยนะฮะ เขาบอกว่ามีคนให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือลูกน้องดีมากนะครับ แต่เรื่องการเงินนะครับ ไม่ได้เก็บเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้หาเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับ หมดเลยเหมือนกันนะฮะ ส่วนเรื่องของความรักครับ ได้ไพ่สอง สอง อ่า เขาเรียกว่าห้าถ้วยนะฮะ ช่วงนี้ อาจารย์ว่าคุณวิตกกังวลมากเกินไปในเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว นะครับ บางครั้งบางทีแฟนคุณอาจจะเจ้าชู้ หรือเคยมีประเด็นมีปัญหากันนะครับ ช่วงนี้อาจารย์ให้อยากให้คุณวางใจ อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะ คิดมากนะครับ ไม่ดี คิดมากมักจะเจอปัญหา นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น <coughs> ท่านที่ยังโสด อย่าเพิ่งเขาเรียกอะไรนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิดเยอะ ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วก็นะครับ จริงๆแล้วครอบครัวคุณดีแล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะขี้ระแวงไปหน่อย คนที่เกิดวันพุธกลางวันพุธกลางวันครับ วันพุธกลางวันเป็นไงครับ ไพ่ของคุณนั้นนะฮะ ช่วงนี้คุณต้องมีเรื่องที่ตัดสินใจ นะ เพราะได้ไพ่ Age of Swords นะฮะ คุณมีเรื่องต้องตัดสินใจ ต้องคิดและใคร่ครวญให้ดี อย่าใจร้อน ค่อยๆมองนะครับ และทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะฮะ การเงินต้องอดทนอีกสักหน่อยครับ เพราะว่า มันยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ นะ แต่ก็เชื่อได้ว่า ถ้าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ ผ่านวันพรุ่งนี้ไปได้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ ความรักครับ ช่วงนี้โครงการอะไร อ่า ช่วงนี้คุณอาจจะมีโครงการหรือแฟนอาจจะมีโครงการชวนคุณทำ หรือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณนะครับ ส่วนคนที่ ยังโสดก็จะมีคนเข้ามานะครับ ในงานของคุณนะ ทำอาจจะทำให้คุณถูกใจ หรือว่านะครับ คุณอาจจะได้ของขวัญจากเพื่อนต่างเพศก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ มา เขาบอกว่าได้ไพ่การงานได้ไพ่ The Lover อ่าไม่ใช่ Lover สิ King of Cup นะฮะถือว่าดีไหมล่ะดีมากๆเลยนะฮะ King of Cup เป็นไพ่ที่ เด่นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะฮะถือว่าเยี่ยมไปเลยนะครับการเงินนะฮะ คุณยังเคลียร์อะไรไม่ค่อยลงตัวนะฮะการเงินนั้นถือว่ายังมีอุปสรรคอยู่นะครับมีกรรมเข้ามาบังถือว่าช่วงนี้ยังไงยังไงก็ถือว่า ต้องใจเย็นๆครับค่อยๆเคลียร์ ความรักนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่อึดอัดนะครับแล้วก็อยากปล่อยวางอะไรหลายๆอย่างนะครับอาจารย์บอกเลยว่า จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับอยากให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับแสงไฟนะฮะจะได้ส่องทางในชีวิตคู่ของคุณที่มันมืดมนให้มันสว่างขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ท่านที่ยังโสดก็ช่วงนี้สันโดษไปก่อนนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี นะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีในช่วงนี้บอกเลยนะครับว่า กิจการนะครับว้าวนะฮะคุณกำลังจะมีเงินก้อนโตเข้ามาหานะคุณจะมีโชคมีลาภนะนะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยในเรื่องของคนคนพฤหัสนะครับ แต่ไม่ แต่ไม่เหมาะกับการลงทุนอย่าลงทุนเด็ดขาดการลงทุนทำ ทำให้เกิดความเสี่ยง นะครับการเงินนี่ถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับ การลงทุนจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายความรักอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้างจุกจุกจิกจิกแต่เชื่อว่าทุกอย่างผ่านไปได้ครับผมท่านที่ยังโสดก็ต้องระวังนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะจะเกิดปัญหาจากคนต่างอายุต่างวัยนะฮะ หมายถึงเด็กกว่าเนาะนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันศุกร์นะฮะดาวศุกร์นั้นต้องบอกว่ากิจการของคุณนั้น เจอแต่เรื่องเครียดๆนะครับเจอแต่เรื่องเครียดๆนะครับเจอแต่ปัญหาเข้ามารุมเร้า เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญครับไปปล่อยปลาสักสี่ตัวนะ ปลาหมอสักสี่ตัวก็จะโชคดีนะครับ อ่าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ อ่าท่านที่เกิดในวัน ในวันศุกร์เรื่องของการเงินนั้นต้องขยันหน่อยละครับช่วงนี้เนาะ อ่าอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ค่อยได้เงินนะครับ ส่วนเรื่องของความรักช่วงนี้มีเกณฑ์เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเจ้าบุญทุ่มเนาะ คนที่ยังโสดเนี่ยโอ้ยนะครับ เป็นเจ้าบุญทุ่มเลยนะครับทำนู่นทำนี่แต่ไม่ค่อยดีนะครับมันไม่ค่อยสมหวังส่วนเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เขาบอกว่าอย่าไปเชื่อคนอื่นมากนักนะครับกับปัญหาในครอบครัวคุณต้องเคลียร์กันเองนะฮะเชื่อมั่นเชื่อใจในคนของคุณ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ คนที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ดูไพ่วันเสาร์กันเป็นยังไงนะครับ คนวันเสาร์ครับไพ่ช่วงนี้เป็นยังไงล่ะ นะครับได้ไพ่ อ่า Strength นะครับคุณเป็นคนขยันนะฮะแข็งแกร่งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยการเงินเขาบอกว่า โชคลาภอยู่ใกล้ตัวอยู่ใกล้ตัวคุณมากเลยนะฮะ หากินอยู่แถวใกล้ๆตัวนั่นแหละถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ ความรักช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้อง คิดเยอะอึดอัดไม่ค่อยสบายใจแต่ดีนะครับช่วงนี้เนาะถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะฮะในเรื่องของความรักครับผม อ่ะมาดูกันครับ สิบสองผู้ชมนะฮะอ่าโอเคนะครับ สิบสองก็สิบสองนะนะฮะ อ่า คนมาดีสวัสดีครับสวัสดีด้วยครับ อ่าจะบอกสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยครับ เดี๋ยวดูเรื่องความรักค่านะฮะอ่าแชร์กันก่อนนะฮะ อ่าจะบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อ่าน้องอิงออนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อ่าก๊อฟบอกสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับ แชร์แล้วค่ะสปายนะฮะ หนูอยากรอแฟนเก่ากลับมาแต่หนูไม่รู้ว่าจะรอเขานานแค่ไหนหนูอยากรู้ ว่าหนูต้องรอเขานานแค่ไหนคะ อาจารย์ว่าไม่นานครับ น่าจะไม่เกินอาจารย์ว่าดูอีกประมาณสักสามเดือนนะครับไม่เกินสามเดือนมีโอกาสกลับมาค่ะลูกยินดีนะ อ่าน้องอิงออนแชร์แล้วอ่า แชร์แล้วค่ะชื่อโปรค่ะการเงินดีขึ้นไหมคะดีขึ้นลูกนะครับ การเงินหนูเริ่มดีขึ้นแล้วนะได้ไพ่เดอะซันให้ไปทำพรุ่งนี้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยนะลูกนะ อ่าแชร์แล้วตุ๊กตาทะเลาะกับสามี ถึงขั้นบอกเลิกอ่า จะเป็นสาอาจจะเป็นครอบครัวต่อไปเลย อาจารย์เชื่อว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากความไม่เข้าใจกันและไม่ไว้ใจกันด้วยแหละ นะครับ เออ ยังเป็นครอบครัวกันต่อไปได้อยู่ครับขอแค่ทุกคนวางทิฐิลงมานะครับอืม แชร์แล้วค่ะนี่นะฮะการเงินโชคลาภนะฮะ เออนะฮะอยู่กับคนที่เขาอ่าเขาเรียกว่า อยู่กับผู้ใหญ่นะครับอ่าอยู่กับคนรักของเรานั่นแหละนะฮะ จริงๆแล้วการเงินโชคลาภได้ไพ่ King of Cup นั่นถือว่าโชคดีนะครับมีคนอุปถัมภ์ แชร์แล้วครับปลื้มอีกนานไหมคะจะได้งานทำ เร็วๆนี้จ้ะนะครับอาจารย์ว่าไม่น่าจะเดินเกินเกินเดือนสองเดือนนี่แหละจะได้งานที่ดีนะฮะ แชร์แล้วค่ะตาลนะฮะ คนที่คนชื่อกุ้งเขายังรัก และคิดถึงเราไหมคะแล้วจะกลับมาคืนดีไหมยากครับผม นะครับยากมาก เพราะว่าได้ไพ่ The Tower นะฮะ ทำใจให้สบายๆฮะ อย่าไปคิดอะไรเยอะ แชร์และค่ะรุ่งไอ้ไข่ที่หนูบูชา มาอยากจะบอกอะไรหนูไหมคะ ก็หนูไม่ขออะไรนี่นะครับถ้าไม่ขอเขาก็ไม่ให้ของธรรมดานะครับเพราะได้ไพ่แห่งการรอคอยนะฮะ แชร์แล้วค่ะอ้อยนะฮะแฟนที่เลิกกันไปเขามีเกณฑ์ อ่ามันโอ้โหเขาคิดยังไงเขาจะปลดบล็อกเราไหม อาจารย์ว่านะครับก็คงจะใช้เวลาหน่อยนะ นะครับ ก็คงจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับอืม แชร์แล้วค่ะแอนนะฮะความรักเป็นยังไงบ้างคะ มีแฟนค่ะช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยฟังกันสักเท่าไหร่นะฮะได้ไพ่ อ่าได้ไพ่อ่าแปดดาบเขาเรียกว่า เราเองในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ดวงความรักมักจะมีแต่เรื่องมีปัญหาเยอะแยะมากมาย อาจจะแนะนำให้ไปปล่อยปลานะนะครับไปปล่อยปลาสักสี่ตัวขึ้นไป แชร์แล้วค่ะพลอยนะฮะแฟนเก่าที่ชื่อพีทจะได้กลับมาคบกันอีกไหมคะมีโอกาสครับผมเพราะว่าได้ไพ่ The Empress นะฮะเขาก็ยังมีใจอยู่กับเราอยู่นะ อ่าแชร์แล้วค่ะฟ้าการเงินจะเป็นยังไงคะครึ่งปีหลังนี้โอเค ไพ่บอกว่าการเงินของคุณกำลังคลี่คลายเป็นทางที่ดีครับผม นะครับครึ่งหลังนี้ดีมากลูกดีมากเลย แชร์แล้วครับจะมีโชคไหมครับคนหวังดี ได้ไพ่เก้า เก้าเหรียญนะครับคนหวังดีไพ่บอกว่าคุณกำลังจะมีโชคนะครับคุณกำลังจะมีโชคนะฮะและกำลังจะโชคดีด้วยนะฮะ แชร์แล้วค่ะลูกน้ำชาวต่างชาติที่เข้ามาคุยเขาชอบเราจริงๆไหมคะ เออ ก็อาจารย์มาดูอีกสักระยะแล้วกันเพราะได้ไพ่ The อ่า The Judgment นะฮะไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะฮะ อ่าปล่อยสักระยะก่อนดีกว่าเนาะ อ่ารุ้งแชร์แล้วค่ะหนูกับแฟนในอนาคตจะมีเหตุให้เลิกกันหรือเปล่าคะทำไมต้องถามถึงเลิกกันลูกนะครับอืม มันก็มันก็ไปได้ดีนี่นะนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะได้ไพ่อะไร นะครับได้ไพ่หกไม้เท้านะครับบอกว่า อ่าจริงๆแล้วก็ไปดีอยู่แล้วไปได้ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราอย่าไปถามหาอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะฮะ นะฮะ ใช่แล้วค่ะ จะสอบติดจะสอบติดแพทยศาสตร์ไหมคะ ในดวงจริงๆอะยากเลยนะครับเพราะว่าได้ไพ่แปดถ้วย ยากนะครับอยากจะบอกว่าไม่ได้ แต่ถ้าหนูมีบนก็ไม่แน่นะครับนะ ต้องบน ใช่แล้วค่ะกี่เดือนหน้า จะถามเรื่องงานกับลูกค้าจะได้งานตามที่ตามไว้ไหมคะ ได้ค่ะลูกนะครับได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้นำอีเขาคิดยังไงกับหนูคะนะฮะเขาคิดถึงหนูไหมคะแน่นอนค่ะ อาจารย์เชื่อว่าเขาคิดถึงเราอยู่นะครับแต่ว่ามันมันยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงอะไรของเขาก็ไม่รู้เยอะแยะเลย <coughs> คนหวังดีบอกขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ เอ่อขอถามอีกข้อครับปู่ดำอยู่ด้วยไหมคะ ใช่ครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเราอยู่ครับนะฮะ ฉันชอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นค่ะเลยไม่มั่นใจ เราก็แต่งตัวให้มันสวยกว่าเขาดิ นะฮะเออคิดอะไรมากนะฮะ เออ ไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่มีปัญหาหรอกลูกนะครับโอเค นะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะสนใจตรวจดวงชะตาสดๆกับอาจารย์นะครับ ฟรีต้องมาช่วงไลฟ์สด แต่ถ้าอยากจะเช็คให้ละเอียดนะครับดูเรื่องของเนื้อคู่ เรื่องของความรักนะครับ นะ เปิดดวงเสริมชะตานะครับติดต่ออาจารย์ทาง inbox มีค่าบูชาครูที่ห้าร้อยบาทนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ